เอายัง ไหนเล่าสิ
ก็แน่นอนค่ะดีใจมาก ๆ นะคะ เพราะว่า Kindness เนี่ยเป็นแบรนด์ที่พวกเราอ่ะโดนตกเนาะคือใช้อยู่แล้วและชอบมากจริง ๆ ใช้มาตั้งแต่ที่เขาอ่ะมีแค่สูตรเดียว
คือดีใจเพราะว่าอย่างแรกคือเราชอบเขา แล้วเราเพิ่งมารู้ทีหลังว่าเขาก็ชอบเราเหมือนกัน
ใช่
เราก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่ thank you นะคะที่เป็นพวกเราค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าพอรู้ว่าจะมา present Kindness อะค่ะ เราก็นึกว่าเขามีตัวเดิมก็คือตัวดั้งเดิมของเขาเนาะ
Original ใช่
เอ่อตัว original ซึ่งก็เป็นสูตรที่แบบ โอ้โหเนี่ย love และใช้ทุกวันจริงๆ ยังเคยคิดเลยว่า เอ๊ะ เวลาออกแดดเนี่ยมันพอหรือเปล่า พอพี่ปายก็มีตีกอล์ฟยิปเองชอบว่ายน้ำจนตอนนี้เขาออกมา
อืม
สาม สูตรที่เป็นแบบกันน้ำ
เออเราก็แบบหน้า bright ตลอดวันคือมันเหมาะกับพวกเรามาก
ใช่
ๆ จริง ๆ ค่ะ
อืมเรารู้สึกว่าไหนเล่าซิกับ Kindness เหมือนกันตรงที่ว่าพวกเราอ่ะเป็นคนที่ใจดีเหมือนกันค่ะ ไม่ไม่จริงๆ
และ
คือเรารู้สึกว่า Kindness อะเขานอกจากที่จะใจดีกับผิวแล้วอะเขายังทำเป็นเหมือนกับเวอร์ชั่นที่แบบใจดีต่อแบบสภาพแวดล้อมด้วย
อีกอย่างสำหรับเราเรารู้สึกว่า Kindness อะมันเป็นเหมือนมันเป็นอะไรที่อยู่ข้างเคียงเราอะแล้วเราก็ความเป็นไหนเล่าซิอะมันคืออยู่ข้างเคียงทุกคนเหมือนกัน
อืม จริง เพราะฉะนั้นพวกเราฝากด้วยค่ะ มาใช้ชีวิตอิสระกับกันแดด Kindness กัน
Freedom Live Free.
มาเจอกันนะคะวันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้ค่ะ ที่งาน Kindness Eve and Boy นะคะ
บาย